โอ้ แบกฟางให้งัวนะลุงเนาะ โอ้ ดูดิดูดิตามดูดิโอ้ ลุงเลี้ยงวากิววะเนี่ย ลุงมีงัววากิวด้วยลุงก้อนเท่าไหร่ลุง
สี่ก้อนสี่ก้อนหนึ่งร้อยให้เขาอัดให้
อ๋อสี่ก้อนหนึ่งร้อย โอ้สี่ก้อนหนึ่งร้อยเนาะ อัดไว้ขายอัดให้เลี้ยงงัว อ๋อ สี่ก้อนร้อย ลุงเอาฟางไปทำไร ให้งัวว่ะ ควายเลี้ยงควายกี่ตัวยี่สิบตัว <laughs>